รถสวยๆขนาดนี้นะคะ กับ Toyota Vios ปี 2014 สีดำเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ทุกคนอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ ดวงบอกเลยนะ ราคาสวยเหมือนตัวรถเลยคันนี้ ค่ะกลับมาพบกับดวงอีกแล้วนะคะ วันนี้ดวงพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่คลองยวนชวนรัก คลองยวนชวนรักนะคะแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ หลาย ๆ ท่านที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อาจจะเคยมาแล้ว แต่หลาย ๆ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้ามาได้มาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ดวงแนะนำที่ตรงนี้เลยค่ะคลองยวนชวนรักนะคะ ในช่วงตอนเย็นๆนะคะ อากาศดีๆเนี่ยก็จะมีผู้ปกครองนะคะ พาลูกหลานมาทำกิจกรรมกันไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารปลานะคะ เพราะว่าตอนนี้ปลาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นนั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้ดวงจะต้องมีรถใหม่มาอวดทุกคนแน่นอนค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวตามดวงไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ได้ดูบรรยากาศของยวนชวนรักของจังหวัดนครสวรรค์ไปแล้วนะคะ และแน่นอนอย่างที่ดวงบอก ดวงมีรถใหม่มาอวดทุกคนแน่นอนค่ะ ไปค่ะ ตามดวงไปดูกัน นี่เลยนะคะรถใหม่ที่ดวงนำมาอวดทุกคนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ ดูด้านหลังทุกคนก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะคะสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของโตโยต้าก็ต้องรู้กันอยู่แล้วแน่นอนละค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรูปโฉมด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ อย่างที่ดวงบอกนะคะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่เลยนะคะ กับ Toyota Vios เครื่อง 1.5 ปี 2014 สีดำเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ คันนี้อย่างที่ดวงบอกเลยว่ามันมีการปรับโฉมนะคะ ปรับโฉมปรับรุ่นขึ้นมานะคะ จากโฉมเดิมนั่นเองนะคะทำให้รูปทรงเนี่ยดูสปอร์ตดูเท่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะคะดวงเปลี่ยนแม็กลงล้อมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยงามดูเท่ smart มากขึ้นจริงๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันด้านในกันบ้างค่ะ มาค่ะเข้ามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในของ Vios คันนี้นะคะ ก็เป็นสีดำดูเท่ดู smart มากขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็เข้ากับตัวรถนะคะ แผงประตูอะไรนะคะ คอนโซลก็เป็นสีดำหมดเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันพื้นฐานนะคะ ก็เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะ แล้วก็มีหน้าจอเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะคะแอร์มาดูที่คอนโซลกลางกันบ้างนะคะ คอนโซลกลางก็มีเครื่องเสียงที่ดีไซน์มาได้เข้ากับตัวรถมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แต่งสีเงินเมทัลลิกสวยมากๆเลยนะดวงว่า แล้วก็นอกจากเครื่องเสียงนะคะ ก็ยังมีตัวต่อ USB ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งานจริงๆนะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์หมุนปรับระดับนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีปุ่มยังมีที่ชาร์จไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานจริงๆ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ฟังก์ชันนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะของ Toyota Vios อาจจะไม่ได้มีฟังก์ชันเยอะนะคะอ้อดวงลืมบอกไปนิดนึงนะคะ ฟังก์ชันด้านความปลอดภัยของ Vios เนี่ยก็มีมาให้ครบเลยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าทั้งคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเลยนะคะ ก็ถือว่า Toyota Vios เนี่ยทำมาได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นที่ปรับโฉมขึ้นมา มันจะดูทันสมัยดู smart มากขึ้น ดูเท่มากขึ้นนั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมือง หรือว่าขับรถไกลๆนะคะ ก็ขับประหยัดน้ำมันนะคะ ขับในเมืองก็หาที่จอดรถง่ายสะดวกสบายนะคะ ยังถือว่าเป็นรถเก๋งเล็กที่หาที่จอดรถง่ายนั่นเองนะคะสำหรับ Vios นะคะเบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ดวงซักทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวเบาะก็เป็นสีดำนะคะ มีการปักสีเทานะคะ สลับทำให้ดูเท่ดู smart มากขึ้นจริงๆค่ะ มาดูด้านหลังของน้อง Vios คันนี้กันบ้างนะคะ ไฟท้ายก็ออกแบบมาได้ลงตัวพอดีกับฝากระโปรงรถด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นแบบซีดานนะคะ Vios เป็นแบบซีดานนะคะ ภายในก็จะมีห้องเก็บสัมภาระที่กว้างขวางนะคะ สามารถเก็บของจุของได้นะคะ ใครจะสามารถขนของเนี่ยก็สามารถทำได้นะ แล้วก็คันนี้ของ Vios นะคะยังเป็นล้ออะไหล่มาให้ครบพร้อมเรียบร้อยเลยนะคะคันนี้ไม่ต้องกลัวเวลามีเหตุฉุกเฉินเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถสวยๆขนาดนี้นะคะ กับ Toyota Vios ปี 2014 สีดำเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ทุกคนอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ ดวงบอกเลยนะ ราคาสวยเหมือนตัวรถเลยคันนี้ ดวงเปิดราคาเลยแล้วกันนะคะ กับ Toyota Vios เครื่อง 1.5 ปี 2014 สีดำเกียร์ออโต้คันนี้ดวงเปิดราคาที่ 295,000 บาทเท่านั้นค่ะ 295,000 บาทเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าก็ยังได้ออกรถ0 บาทฟรีทุกเงื่อนไขฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าออนไลน์ก็ยังจัดสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านด้วยรถสไลด์ของเราด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็รีบเลยนะคะ และต่อไปดวงจะพาทุกคนไปชมสถานที่ไหนนะคะ หรือว่าไปรีวิวรถคันไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ